สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเป็นดวงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ เป็นภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับชาวราศีสิงห์ถึงแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็น ชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาขอขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์นะครับวันที่หนึ่งถึง สิบห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้พลังดวงโดยภาพรวมๆจะเป็นไปแนวทางใดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงเข้ามารบกวนมาตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่า ชาวราศีสิงห์นะครับ ขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดอ่านให้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขออภัยด้วยนะครับขณะนี้ฝนกำลังตกอาจจะมีเสียงจากฝนเข้ามารบกวนด้วยนะครับ ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ขอไพ่ใบแรก บอกถึง สภาวะ ความเป็นตัวตนของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ แปดเหรียญนะครับการงาน ธุรกิจของท่านจะมีความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับมีการพัฒนามีการขยันทุ่มเทนะครับแล้วก็ ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ อย่างเอาจริงเอาจังนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นเจริญเติบโตรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่องและก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามามี เพิ่มเติมด้วยผลประโยชน์ที่มากกว่าที่ผ่านๆมาก็สู่เส้นทางของการที่จะทำให้ท่านได้รับความสำเร็จแล้วก็ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ Justice นะครับสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรนะครับจะเข้ามาเติมเต็ม ให้กับ ผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับเงินผลตอบแทนรายรับรายได้ที่เข้ามาคู่ควรกับความรู้ความสามารถของท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ ลงนามทำสัญญาอะไรกันในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหรือรายได้รายรับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างกฎหมายอะไรเข้ามามากมายในช่วงนี้นะครับเข้ามาให้กับ ชาวราศีสิงห์ได้รับนะครับแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงสีไม้เท้านะครับสังคม เปิดโอกาสให้กับชาวราศีสิงห์ นะครับได้รับความสำเร็จและในความสำเร็จนี้ก็จะเป็น สถานการณ์ของความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะดึงดูดสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมทำให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นนะครับมีเงินมีใช้จ่ายด้วยความมั่นคงนะครับก็สิบถ้วยนะครับ ก็บ่งบอกถึงความสำเร็จที่เติมเต็มให้ครอบครัวมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับและก็การใช้ ชีวิตบริหารการงานธุรกิจต่างๆของชาวราศีสิงห์นะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนจากคนในครอบครัวที่ดีนะครับด้วยความเมตตาโอป้อมารีนะครับด้วยความรักสามัคคี เข้ามาชุนเจือนะครับก็ทำให้ชาวราศีสิงห์มีพลังในการที่บริหารในการจัดการนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ อำนวย ในการประกอบสัมมาชีพไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับที่ใช้ในการประกอบสัมมาเลี้ยงชีพหรือยวดยานพาหนะอะไรต่างๆนะครับก็เป็นพลัง ที่สร้างความชื่นอกชื่นใจนะครับที่เป็นพลังในการขับเคลื่อน สนับสนุนให้กับ ชาวราศีสิงห์สำเร็จได้สมหวังสมปรารถนานะครับมีชื่อเสียงได้รับความนิยมส่งเสริมและก็แม้จะมีปัญหาเข้ามาก็ตามนะครับแต่ก็ ไม่ได้ยีระสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเป็นผู้ที่สามารถคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วเบ็ดเสร็จนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการากาสัง ปัญหาจะเข้ามาอาจจะจุกจิกสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้แต่ก็ไม่เกินความสามารถของชาวราศีสิงห์นะครับในการที่จะคลี่คลายปัญหา ให้คล่อง ตัวเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับแล้วก็สู่ความสำเร็จนะครับสามถ้วย พลังแห่งความเป็นศัตรูนะครับก็จะเข้ามาเป็นพลังเสริมให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าอะไรที่เข้ามาเป็น ศัตรูนั้นก็จะเป็นแรงกระตุ้นนะครับที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น พยายามที่จะสู้แล้วก็ฟันฝ่านะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จในในทิศทางที่ดีไม่ว่าท่านจะมีการลงนามทำสัญญา ลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามขี่สถานที่ขี่รายการอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ทุกสถานการณ์นั้น นะครับได้รับความสำเร็จมีเงินปันผลมีเงินตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีหนึ่งถ้วยนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้น ก็เป็นโครงการ ที่เข้ามาบางคนก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนรักคู่รักก็ได้นะครับในช่วงนี้บางคนนั้นอาจจะเข้าสู่สภาวะของการใช้ชีวิตคู่นะครับที่อยู่กับสามีภรรยาอะไรก็ตามแต่นะครับมาร่วม บ้านชายคาเดียวกันแล้วก็ อาจจะมีการขยับขยายนะครับที่เป็นส่วนร่วมระหว่างธุรกิจร่วมกันอาชีพอะไรที่ทำร่วมกันนะครับบางทีก็บางท่านตากว่าไม่ได้ขยับขยาย สร้างธุรกิจอะไรใหญ่โตนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจในครอบครัวนะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจย่อมๆที่อยู่กับบ้านนะครับก็เป็นการสร้างธุรกิจที่เกิดขึ้นที่จะสร้างรายได้รายรับให้เกิดความ เสถียรมั่นคงเช่นกันนะครับแม้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรก็ตามนะครับหรือบางคนนะครับก็มีโอกาสที่เป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่จะมีผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามามากมายที่จะสร้างความรุ่งเรืองนะครับกับ โครงการอะไรใหม่ๆของการเริ่มต้นอะไรที่รอคอยอยู่นะครับเจ็ดเหรียญจะเข้ามาเติมเต็มสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งบางท่านก็รอในเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่ไปลงทุนลงแรงเอาไว้ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศนะครับก็กำลังจะ เกิดความสำเร็จนะครับจะมีผลประโยชน์เข้ามาให้ท่านเก็บเกี่ยวด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงต่อไปนะครับและก็สิ่งที่ดีๆกว่าเดิมนะครับ The High Priestess ภูมิความรู้ของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นพลังหรือพลังแรงดึงดูดที่ดีนะครับที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น บริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆนะครับอาจจะด้วยเส้นสัมผัสที่ดีนะครับที่ท่านอาจจะ สัมผัสได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ท่านต้องตะลุยนะครับอะไรที่ยังคลุมเครืออยู่ก็จะรีบทำให้เกิดความสว่างกระจ่างชัดสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับถ้าที่ผ่านๆมาบางสัญญาบางอย่างบางโครงการนะครับที่อาจจะมีการคลุมเครือไม่แน่ใจในการที่จะเริ่มต้นอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะมีการรอโอกาสรอจังหวะอยู่นะครับซึ่งอาจจะบางทีก็อยากไปลงทุนในต่างประเทศบ้างนะครับหรืออยากจะทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติหรือไปลงทุนในต่างจังหวัดอะไรต่างๆแต่ที่ผ่านมาบางทีก็ยังไม่แน่ใจกับสถานการณ์ของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรืออาจจะ ติดขัดในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามแต่นะครับที่ผ่านมา จึงไม่มีโอกาสของการสร้างโอกาสของการเริ่มต้นเสียทีนะครับแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะได้ ทำความเข้าใจในทิศทางที่ปลอดโปร่งนะครับด้วยเส้นสัมผัสที่ดีแล้วก็พลังความรู้ของท่านนะครับแล้วก็ได้รับแรงเกื้อกูลสนับสนุนจากหุ้นส่วนก็มาเติมเต็ม นะครับก็ทำให้ได้รับความสมหวังสู่ของการ สร้างโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองครับแม้นท่านจะมีสภาวะอะไรต่างๆก่อนหน้านี้นะครับบางทีชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะมีสภาวะของความกังวลนะครับกับการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ทำให้ท่านนั้น หวาดกลัว ไม่กล้าในการที่จะลงทุนไม่กล้าที่จะขยับกระเยื่อนอะไรนะครับ ทั้งๆที่ว่าสภาวะต่างๆนั้นพร้อมที่จะอำนวยให้เกิดผลประโยชน์ความสำเร็จได้ในทางที่ดีแต่อาจจะทำให้ในส่วนลึกๆของจิตใจของชาว ราศีสิงห์นั้นมีสภาวะของความกังวลหวาดระแวงไปเองนะครับหรือไม่แน่ใจจึงอาจจะเก็บมาคิดในใจอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับในชาวราศีสิงห์กับการคิดอะไรที่บางทีเรากังวลไปเองโดยที่ในสภาวะความเป็นจริงนั้นสามารถที่จะบริหารเดินหน้าเติบโตหรือบางคนก็เรียกว่ามีความหวาดกลัวนะครับในการที่ก้าวของก้าวแรกในการที่จะเริ่มต้นนะครับซึ่งมักจะเป็นจุด เรียกว่าเป็นศัตรูสำคัญของทุกๆท่านนะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าท่านไม่กล้า ในการที่จะย่างก้าวก้าวแรกแล้วก็มีความคิดกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านเสียเวลาเสียโอกาสเสียสุขภาพอะไรต่างๆนะครับที่เก็บมาคิดทั้งๆที่ว่าโอกาสเปิดให้ท่านนั้นไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้นี้ต่างที่ดีนะครับแต่ท่านมาหวาดกลัวมาไม่แน่ใจอะไรต่างๆและก็ไม่กล้าในการที่จะย่างก้าวแรกออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเสียเพราะฉะนั้นถ้า ท่านสร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับ ให้ในทุกๆวันมีพลังแห่งความร่าเริง พร้อมกล้าที่จะเผชิญนะครับกับทุกสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับทุกอย่างนั้นแม้จะเจออุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับ ปัญหาอุปสรรคนั้นจะเป็นบทเรียนให้เราในทิศทางที่ดีไม่มีใครหรอกครับที่จะเริ่มต้นแล้วจะไม่เจอปัญหานะครับทุกชีวิตทุก พลังดวงนะครับแม้จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามก็ย่อมจะมีปัญหาแต่ว่าอยู่ที่เราพร้อมที่จะเรียนรู้ใส่ใจแก้ไขพัฒนาปรับปรุง ด้วยพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้เรานั้นคิดอ่านอะไรที่ปลอดโปร่งแล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ในทางที่ดีนะครับก้าวต้วยนะครับจะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นในความสำเร็จสร้างความอุดมสมบูรณ์ด้วยความมั่งคั่งนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดๆชาวราศีสิงห์นะครับแต่ว่า อยากจะลงนามทำสัญญาหรือเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับหรือถ้าใครไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นแต่ว่าไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับก็สร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานแล้วก็เรียนรู้นะครับตามความเข้าใจในสถานการณ์ ต่างๆที่เราอยากจะดำเนินการนั้นนะครับให้กระจ่างชัดกระจ่างแจ้งแล้วก็เราก็สามารถที่จะเดินหน้านะครับไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองได้ทาง ในทิศทางที่ดีนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นเมื่อสำเร็จแล้วนะครับท่านก็จะรักษาสมดุลสมหวังสมปรารถนานั่นที่จะให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง Temperance นะครับไปใหญ่ด้วยที่บ่งบอก ในบทสรุปว่าท่านก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จรุ่งเรือง ได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ด้วยความสมดุลอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ถ้าอะไรก็ตามที่เรามีความหวาดระแวงกลัวอยู่หน้านี้นะครับก็ให้มีใจกล้าด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน กล้าพร้อมที่จะเผชิญเดินหน้านะครับเพียงแต่ให้เราพิจารณาด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังด้วยเหตุด้วยผลเท่านั้นเองนะครับใช้ทั้ง เซนส์สัมผัสที่ดีความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับบริหารจัดการตัดสินใจหรือคนที่จะเป็นที่ปรึกษากับเราได้ในทิศทางที่ดีก็คือคนในครอบครัวก็ ให้เป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะครับเป็นพลังสนับสนุนได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่เป็นคนรักคู่รักนะครับถ้าใครมีคู่รักก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนได้หรือคนในครอบครัวจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ๆผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับปรึกษานะครับไม่ควรที่จะเก็บเงียบงำไว้เพียงลำพังและจะทำให้ท่านนั้นสามารถตัดสินใจบริหารจัดการนะครับไปสู่ความสำเร็จนะครับในทุกๆรูปแบบจะได้รับเฉลิมฉลองความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็คือสิ่งที่ยังเป็นอริ เป็นศัตรูอยู่ในการที่จะเป็นตัวขวางในความสำเร็จก็คือการที่เรากังวลไม่กล้านั่นเองนะครับอันนี้ก็เจ้าราศีสิงห์ต้องมั่นใจนะครับในศักยภาพของตัวเองแล้วก็ความรู้ของท่านมีเปี่ยมล้น นะครับคุณภาพศักยภาพของท่านมีมากมายนะครับก็คลายความกังวลออกไปแล้วก็สร้างความแจ่มชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะบริหารจัดการไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามแม้จะไม่มีความแน่ใจอะไรต่างๆนะครับแต่การเรียนรู้ก็จะทำให้เรานั้น พัฒนาเติบโตสำเร็จได้ดังหวังดังปรารถนานะครับที่จะทำให้เราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางการเงินก็ส่งผลให้นะครับในช่วงนี้การเงิน ของชาวราศีสิงห์นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามานะครับอย่างมั่นคงกับความเป็นเสถียรในความสำเร็จแล้วก็อาจจะมีโครงการใหม่ๆใหญ่ ใหญ่ๆด้วยที่อาจจะส่งผลทางการเงินมากมายนะครับกับการเริ่มเริ่มต้นเส้นสายทางการเงินเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้ท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ อะไรที่เคยลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ใกล้ตัวหรือในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะครับก็กำลังจะเกิดผลได้รับเงินปันผลได้รับเงินกำไรอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างความรุ่งเรืองทางการเงินของท่านให้มีจ่ายมีใช้มีเก็บด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่จะสร้างความเป็นเสถียรทางการเงินให้ในครอบครัว ให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านนะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะคว้ากับการเสี่ยงดวงนะครับเงินที่จะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับ และก็ในเรื่องของโดยเฉพาะ บางคนก็จะมีโอกาสนะครับที่ได้รับของขวัญของกำนันจากคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับหรือที่คบกันอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นบุคคลที่มีความพึงพอใจต่อท่านนะครับด้วยเสน่หาด้วยการถูกโฉลกอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีการมอบในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆโตๆเข้ามานะครับในช่วงนี้หรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้านที่ดินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยหรือไม่ก็ บางทีก็รถนะครับที่ถูกมอบมาให้นะครับใครอยากเปลี่ยนรถกันใหม่ก็มีโอกาสนะครับได้รับโอกาสนั้นหรือใครที่ไม่มีรถนะครับก็บางทีอาจจะมีคนรักคู่รักหรือใครที่เห็น จากจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับก็จะมีการออกรถกันใหม่มาให้ได้ใช้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้เส้นทางการเงิน และทรัพย์สินของชาว ราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับได้รับการเติมเต็มเข้ามาด้วยความมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์ ให้เกิดขึ้นแต่หลายๆท่านก็ยังมีสภาวะของความกังวลในเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายด้วยนะครับที่บางทีนั้นยังมีเป้าหมาย ในการที่จะต้องทำชำระต้องใช้ต้องจ่ายตามกำหนดเป้าหมายนะครับจึงอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีความกังวลอยู่นะครับ ในเรื่องรายจ่ายนั้นชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าบางทีท่านก็มีรายจ่ายหลักๆอยู่แล้วนะครับที่มีต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ ซึ่งเราชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะบางท่านอาจจะมีสภาวะความกังวลอยู่นะครับในสถานการณ์ของการที่จะชำระที่จะจ่ายนั้นนะครับบางทีก็กลัวว่าเงินจะเข้ามาตันตามเวลาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับก็ควรที่จะคลายกับความกังวลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางการเงินก็ อาจจะเข้ามาทันตามเวลาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับแต่ท่านก็ต้องควบคุมในเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพราะว่าทั้งเก้าถ้วยขึ้นมานะครับที่บ่งบอกถึง สภาวะความเสียหายได้ด้วยแต่ว่าท่านใช้จ่ายแบบมือเติบอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า ขึ้นในเรือนของวินาศด้วยนะครับโดยเฉพาะความเป็นเก้าถ้วยนั้นเป็นผู้ที่มักจะใช้จ่ายมือเติบนะครับเรียกว่ารักษาศักดิ์ศรีไว้ก่อนนะครับเสียเงินไม่เป็นไรอันนี้ก็ต้องรับระวังด้วยนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น บางทีมีการต้อนรับกับสู้เลี้ยงดูปูเสือไกลเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนอะไรเป็นการรักษาหน้าเอาไว้อันนี้ก็ต้องรับระวังด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับแม้เงินจะเข้ามามากมายก็ตามนะครับมีโชคมีลาภก็มาเติมเต็มจากความสำเร็จจากการที่ได้รับโอกาสดีๆเข้ามา ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะว่า ความเป็นเดอะฟูนั้นบางทีก็ลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับในเรื่องของการที่จะจ่ายจะจ่าย บางทีนั้นก็ลืมคิดนะครับว่าที่กำหนดต้องชำระที่หลักๆอยู่นั้นแล้วก็มีการใช้จ่ายออกไปง่ายๆแล้วก็ทีหลังมาคิดได้แล้วก็เงินก็ถูกจ่ายไปแล้วนะครับชำระจ่ายออกไปฟุ่มเฟือยแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างไรก็ให้คำนึงถึงรายจ่ายเป็นหลักๆไว้ก่อนเมื่อเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับวางแผนในการที่จัดระเบียบระบบนะครับการเงินส่วนไหนที่จะต้องชำระที่จำเป็นส่วนไหนที่จะต้องใช้จ่ายแบบในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นสัดเป็นส่วนจะได้ไม่ล้ำเส้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ด้วยความเป็น The High Priestess ด้วยนะครับอันนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะสตรีนะครับที่ มีการ ดูแลในการประดับประดาเฟอร์นิเจอร์ เกี่ยวกับร่างกายความสวยความงามอะไรต่างๆนะครับซึ่งบางท่านก็เรียกว่า ไม่ได้คำนึงไม่ได้คิดถึงรายจ่ายหลักๆอยู่แต่บางทีก็ใช้จ่ายเงินไปกับการเสริมความสวยความงามที่อาจจะเป็นของราคาแพงๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นท่านต้องควบคุมนะครับให้มีความเหมาะสมโดยความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับที่จะมีรายจ่ายก็มาจุกจิกเช่นกันเพราะฉะนั้นท่านต้องวางระบบระเบียบทางการเงินให้มีความปลอดภัยนะครับให้คำนึงถึงคุณค่าทางการเงินอย่างเหมาะสมนะครับให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก็จะทำให้ท่านวางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่ให้มีความปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของชาวราศีสิงห์คนที่โสดก็มีทั้งโอกาสพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับคนโสดๆที่มีโอกาสได้สร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้รักที่เข้ามานี้ก็มีรักหลายแง่หลายมุมนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาพอสมควรนะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับบางทีก็ เป็นรักที่ดีๆนะครับที่มีโอกาสพัฒนาไปสู่ของการสมหวังสมปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่ในอนาคตที่จะได้ร่วมบ้านชายคาเดียวกันจดทะเบียนสมรสอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ส่วนบางท่านนะครับก็มีโอกาสเจอรักที่อาจจะเป็นทำให้ท่านปวดหัวได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังต้องพิจารณาบางทีก็ไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะครับที่เข้ามาสร้างสถานการณ์หวานเสน่ห์ให้เกิดความพึงพอใจขึ้นถ้าใครที่ช่วงนี้นะครับถ้ายังอยู่แบบโสดๆแล้วก็มีความสุขมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่โหยหาในเรื่องของสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์และก็เวลาไปบริหารกับการงานการเงินอะไรของท่านแล้วก็มีความผูกพันกับคนในครอบครัวมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับถ้ามีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มายื่นให้นะครับก็ควรที่จะ พิจารณาอย่างรอบคอบอย่างมีคุณค่านะครับเพราะบางทีก็จะทำให้ท่านนั้น สุ่มเสี่ยงในการรักเป็นพิษได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าว่าอยู่แบบโสดๆมีความสุขก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนก็จะดีกว่านะครับก็จะทำให้มีความ สดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีความเหมาะสมคู่ควรกับการที่จะได้รับการดูแลให้ความสุขอบอุ่น ในครอบครัวนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีที่จะใส่ใจในคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ แม้จะมีบางเรื่องเข้ามานะครับในเรื่องของการ ทำให้ปวดหัวบ้างในบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับแต่สถานการณ์นั้นสถานการณ์นั้นไม่ได้สร้างปัญหาให้เป็นพิษในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะพร้อมที่จะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่แก้ไขปัญหา ที่เข้ามาจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆนั้นนะครับก็ คลี่คลายด้วยการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีนะครับและก็เติมเต็มแห่งพลังความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้าหากันนะครับโอบกอดกันด้วยความสุขอบอุ่นนะครับบางอย่างก็ที่ไม่เคยมอบให้นะครับที่เป็นความรักที่ดีๆนะครับที่อาจจะนำมาเติมมาเสริมกันในช่วงนี้นะครับหรือบางคนบางคู่นะครับก็มีสภาวะของ อะไรที่วันสำคัญสำคัญในการครบรอบของความรักความสัมพันธ์นะครับก็มาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงที่กำลังอาจที่มีอะไรเข้ามาทำให้เป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสเข้ามาช่วยคลี่คลายนั่นเองนะครับเพราะบางทีนั้น มีอะไรเข้ามาเป็นอาริในความรักความสัมพันธ์นะครับที่กำลังเป็นป้องแง่แม่งอนอะไรกันก็ตามหรือมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจนะครับแล้วก็สามถ้วยขึ้นมาในเรื่องของอารินะครับก็เป็นช่วงที่กำลังเป็นปัญหาในเรื่องของความรักหรือบางบางท่านนะครับบางทีก็จะใช้ความเพลิดเพลินในความเป็นโสดที่ตอนยังเป็นโสดแล้วก็จะนำมาใช้ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นคู่อยู่นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิด บางคนคิดมากได้ด้วยเช่นกันนะครับจึงอาจจะมีมีวันสำคัญสำคัญที่เคยครบรอบต่างๆนะครับไม่ว่าวันพบกันครั้งแรกหรือวันที่แต่งงานหรือวันที่ ได้ใช้เริ่มต้นชีวิตคู่อะไรอยู่ด้วยกันนะครับก็จะเข้ามาบรรจบให้ได้เฉลิมฉลองได้กระชับความสัมพันธ์ได้เติมพลังแห่งความรักความอบอุ่นเข้าหากันเขาคลี่คลายอะไรที่เป็นปัญหาที่กังวลอยู่นั้นให้คลายออกไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มั่นคงต่อไปด้วยความ ปลอดภัยนะครับนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ